ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองคูครับ ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับอนุสาวรีย์ที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้าครับก็คืออนุสาวรีย์ของจ่าแซมนะครับผู้เสียสละ ซอยสิบสามชีวิตหมูป่าครับที่เท่า นางนอนนะพี่น้องครับ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้วก็นำมา สร้างอนุสาวรีย์นะครับอยู่ที่ หนองนะครับหนองบ้านสาคูครับบ้านบ้านหนองคูนะครับ ที่พี่น้องเห็นกันเสมอนี้ บ่งบอกให้ถึงว่า ชีวิตของเรานะครับถ้าทำเพื่อผู้อื่นแล้วนะครับ จะมีค่าหลายนะพี่น้องครับนี่คือ อนุสาวรีย์ท่าน จ่าแซมครับ ที่ท่าน ช่วยชีวิตนะครับสิบสามหมูป่านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่นนะครับไหว้เพิ่นปุ๊บ อนุ อนุสรณ์สถานนาวาตรีสมานกุนันจ่าแซม วีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนประวัติผลงานและเกียรติคุณ ของนาวาตรีสมานกุนัน นาวาตรีสมานกุนัน จ่าแซมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองคูอำเภอเมืองหงส์ตำบลเมืองหงส์ บ้านหนองคูตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบุตรของนายวิชัย นางสำราญกุนันสมรสกับคุณวรีพรกุนันสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือรุ่นที่ สี่สิบ และสำเร็จหลักสูตรนักเรียนทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สามสิบ เข้ารับราชการที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ทางเรือกองเรือยุทธการตำแหน่ง จ่าเอกได้ลาออกจากราชการไปปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ ตระเวนระงับเหตุฝ่ายรักษาความปลอดภัยรปภ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยาน ไทยจำกัดมหาชนเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีผลงานเป็นนักกีฬาไตรกีฬานักวิ่งเทรและนัก นักจักรยานสังกัด นิสนะครับทีม จักรยานสมัครเล่นของประเทศไทย อำนวยการก่อสร้างโดยนายดวงอินทชัยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเลิศบุตร กองทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายธรรมนูญแจ่มใส นายอำเภอจตุรพักตรพิมานนายวิชัยนางสำราญนางบริพรกุนันบิดามารดาและภรรยา นี่คืออนุสาวรีย์ท่าน จ่าแซมครับสมานกุนันพี่น้อง ขอคารวะ ต่อความเสียสละของท่านครับ